มาต่อกันที่การแข่งขันจักรยานทางไกลตูร์เดอฟรองซ์กันบ้างครับในสเตจที่ 14 ครับปรากฏว่าซาเล่วาเดนแนนักปั่นจากเบลเยียมคว้าแชมป์สเตจนี้ไปครองครับ การแข่งขันจักรยานทางไกลตูร์เดอฟรองซ์ที่ประเทศฝรั่งเศสครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเราก็เป็นสเตจที่ 14 ถือว่าเป็นด่านที่ 3 ของเส้นทางบนเทือกเขาพิเรนิสครับจากแซงโกดองถึงบลาโตเดเบยระยะทาง 168.5 กิโลเมตรปรากฏว่าซาเล่วาเดนแนครับน่องเหล็กชาวเบลเยียมของทีมโอเมก้าฟาร์มาลอตโต้เข้าเส้นชัยเป็นคำแรกของสเตจนี้โดยใช้เวลาไปทั้งสิ้น 5 ชั่วโมง 13 นาทีกับอีก 25 วินาทีครับนำหน้าซามูเอลซานเชสจอมปั่นชาวสเปนของทีมอุสคาเทลอยู่ 21 วินาทีครับขณะเดียวกันครับแชมป์สเตจที่ 14 อย่างวาเดนแนครับก็คว้าเสื้อขาวลายจุดไปสวมใส่ด้วยเช่นกันหลังจากพิชิตตำแหน่งเจ้าภูเขาในสนามนี้โดยมีแต้มอยู่ที่ 40 แต้มตามด้วยอันดับ 2 อย่างซามูเอลซานเชส 32 คะแนนครับส่วนตำแหน่งผู้นำเวลารวมและผู้ที่ครองเสื้อสีเหลืองครับก็ยังเป็นโทมัสวอกแลนักปั่นเจ้าทีมของยิมยุโรปคาครับยังคงรักษาเสื้อเหลืองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเป็นสนามที่ 6 ติดต่อกันโดยวอล์กแลนั้นทำเวลารวมเพิ่มเป็น 61 ชั่วโมง 4 นาทีกับอีก 10 วินาทีครับแม้ว่าในสเตจที่ 14 วอล์กแลจะเข้าเป็นอันดับ 7 ก็ตามครับสำหรับการแข่งขันสเตจที่ 15 ของตูร์เดอฟรองซ์นั้นก็จะแข่งขันในวันนี้เส้นทางจากลิโมถึงมงปริเยระยะทาง 192.5 กิโลเมตรครับ